จัดการเจ้า มีชิ้นเดียวขายราคาพิเศษเลย
มีชิ้นเดียวด้วยนะ
มาทุกคนเร่เข้ามาเลยนะนี่นะของลูกศิษย์ผู้สืบทอดโหลเก่าตีเองกับ
ขยะ
ถูกต้อง
มือเลยนะ
เกราะนี้ดูเหมือนทนทานแต่รายละเอียดบางมาก
ของดีขนาดนี้เร่เข้ามาอย่ามัวลังเล
ไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเลย
ราคาพิเศษมีชิ้นเดียว
น่าสน
จริงด้วย
โอ้ย หน่อย ตะแกจะหาว่าเป็นขยะกันนะ
ข้าบอกว่าเกราะนั่นคือขยะ แล้วรวมไปถึงช่างที่หลอมเกราะด้วย
นี่ตะแกนี่ อาจารย์ข้าคือลูกศิษย์ที่สืบทอดของผู้อาวุโสโหลเกาประธานสมาคมช่างตีเหล็กตอนนี้เจ้ากล้าบอกว่าเกราะที่อาจารย์ข้าหลอมเป็นขยะถ้ากลับต้องถูกสายเลือดเทพตีเหล็กอย่างเรานี่แต่วันนี้เจ้าไม่พูดให้ชัดอย่าหวังจะได้ไปไหน
เดือดและช่างตีเหล็กเดือด
ได้ งั้นข้าจะพูดให้ชัดเจนเลยก็แล้วกันอย่าว่าแต่อาจารย์ของเจ้าเป็นใครต่อให้โหลเกาอยู่ตรงนี้แล้วบอกว่าเขาเป็นคนตีเกราะอันนี้จริงๆข้าก็จะมอบคำว่าขยะให้อยู่ดีนั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวไปโอ้
ดูผู้เฒ่าคนนั้นสิ
พูดแบบนี้ก็ไม่
ใช่
เธอรู้ได้ยัง
ถูกนะ
จริงด้วย
ไงอ่ะ
พวกเจ้าไม่เชื่อใช่ไหมได้ งั้นข้าจะบอกความจริงให้
โอ้
เกราะเงินชุดนี้
ว้าว สุดยอด
สร้างด้วยวิธีการคล้องโซ่เชื่อมต่อๆกัน
โอ้
โอ้ย
พวกเจ้าดูให้ดีๆสิ
ไหนดูใกล้ๆ
ขนาดแต่ละแผ่นของเกราะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย
นี่
ภายนอกตัวเกราะดูสง่างามแต่ความจริงแล้ววัสดุมันเปราะบางมากๆ ส่วนเกราะเงินเรืองรอง ก็ใช้แผ่นเกราะที่ขัดออกมาจากเหล็กกล้าและชุบเงินอีกชั้น แข็งแรงกว่ากระดาษแค่หน่อยเดียว
นี่เนี่ย นี่เกราะของข้าเดิมทีมีไว้ใช้ประดับเท่านั้นไม่ได้มีไว้ใช้จริงก็เลยต้องสร้างแต่ละชั้นให้บางถึงจะเห็นผล น้ำหนักก็เบาเบาใส่แล้วไม่หนักจนเกินไป ของประดับแต่แกรู้จักไหมของประดับน่ะฮะ
แล้วขนาดแผ่นเกราะที่ไม่เท่ากันล่ะเจ้าจะว่ายังไง
ก็ คือว่า ความสวยงามที่แตกต่างท่านอาจารย์เทพตีเหล็กโหลเก่าคือคนสร้างเจ้าจะเข้าใจอะไร
<laughs> โหลเก่าสร้างเกราะเงินเรืองรองเอาไว้ชิ้นเดียวก็จริงแต่ว่า เจ้านะเรียนแบบนี้ห่วยแตกมาก
โอ้ย ดูพูด
เกราะเงินเรืองรองที่โหลเก่าสร้างเอาไว้คือเกราะเกล็ดใช้โลหะเงินบริสุทธิ์ผ่านการแยกสกัด
จะ โอ้ยเอา
จนกลายเป็นสารสกัด้เงิน
โอ ย โอ้
ถึงเกราะจะบางแต่พลังป้องกันแข็งแกร่งมากถึงจะบอกว่าเป็นของประดับแต่ใช้จริงก็ต้องดีด้วย
ย หมดกัน
ที่บอกว่าเป็นขยะถือว่าให้เกียรติมากแล้ว
จะโอ้ย เอ้ยได้ดูฉากสนุกสนุกอีกแล้ว
ที่แท้ก็เป็นนักต้มตุ๋นจริงๆด้วยมาดูถูกช่างตีเหล็กอย่างเรา
หลอกเราเหรอพวกเรา
เราทนไม่ได้
โอ้ยว้าว โอ้ย
ต่อไปก็อย่าแอบอ้างชื่อของเขาไปหลอกลวงคนอื่นอีกล่ะ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็อย่าหวังจะได้อยู่เมืองเซินซินอีกต่อไป
ไอ้กลัวแล้วจ้า โอ้ย ข้าจะจัดการเจ้า
ฮะ